หลังจบเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา นอกจากผลการแข่งขันที่ chelsea สามารถเอาชนะนิวคาสเซิ่ลด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้ว แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เราได้เห็นในเกมนี้ นั่นก็คือสปิริตของทีม ถึงแม้ chelsea จะตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบากก็ตาม นักเตะทุกคนยังมุ่งมั่นต่อเกมการแข่งขันในทุกๆนาที โดยก่อนเกมที่ chelsea จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิ่ลนะครับ หลายคนคงทราบถึงสถานการณ์ภายในของสโมสร chelsea ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา รัฐบาลอังกฤษประกาศคว่ำบาตรเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิช chelsea ถูกระงับทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเงิน พวกเขาไม่สามารถทำอะไรที่จะเป็นการได้เงินมาได้ ห้ามซื้อขายนักเตะ ห้ามขายตั๋วให้แฟนบอล ห้ามเซ็นสัญญานักเตะเพิ่ม และที่สำคัญนะครับ พวกเขาห้ามใช้เงินในเกมเยือนเกิน สองหมื่น ปอนด์ขึ้นไป ซึ่งเป็นสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับสโมสรชั้นนำของโลกอย่าง chelsea แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ภายใต้สถานการณ์ดังกล่าว โทมัส ทูเคิล ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ตราบใดที่เรายังมีการแข่งขัน ตราบใดที่เรายังมีเสื้อแข่งเพียงพอ และตราบใดที่รถบัสยังมีน้ำมันเต็มถังนะครับ พวกเราทุกคนจะทำเต็มที่ในสนาม แน่นอนครับในเกมที่พบกับนิวคาสเซิ่ล นักเตะทุกคนของ chelsea ได้แสดงออกมาให้แฟนบอลทุกคนได้เห็น ถึงความมุ่งมั่น ตั้งใจถึงแม้สถานการณ์ของทีมจะตกอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากก็ตาม โดยตลอดทั้งเกมกับนิวคาสเซิ่ลนะครับ ลูกเกมของ chelsea เป็นไปด้วยความอึดอัด เพราะทางฝั่งทีมเยือนนะครับ อยู่ในช่วงที่ต้องบอกว่ากำลังมั่นใจ และเล่นเกมรับกันได้ดีเอามากๆ แต่สุดท้ายความมุ่งมั่นตั้งใจของนักเตะทุกคนนะครับ ก็ไม่ได้ทำให้แฟนบอล chelsea ผิดหวัง เมื่อ chelsea มาได้ประตูขึ้นนำและเป็นประตูชัยในช่วงท้ายเกม จากนักเตะที่ฟอร์มดีมากๆในเวลานี้อย่างคายฮาวเวิร์ด อีกทั้งยังเป็นชัยชนะในลีกติดต่อกัน ห้า เกม คิดอีกแง่หนึ่งนะครับ ถึงแม้สถานการณ์ของทีมตอนนี้ไม่ค่อยสู้ดีนัก แต่อย่างน้อยเราก็ได้เห็นสปิริตของนักเตะ รวมทั้งทีมงานทุกคนของสโมสร แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ในช่วงสถานการณ์ที่ยากลำบากของสโมสร สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหมดเลย นั่นคือพลังใจของแฟนบอล นักเตะ และทีมงานทุกๆคนที่เชื่อมั่นว่าจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปด้วยกัน